นักวิ่งอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องเป็น upper body นะครับเพราะแท้ที่จริงแล้วกลุ่มกำลังกล้ามเนื้อ ของ upper body จะเป็นตัว drive ขับเคลื่อน ในการเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้า ถ้าเราไม่เชื่อก็ลองเอา ยางมัดแขนนะครับแนบลำตัวแถวตรงและลองวิ่งดู ว่ามันจะมีอะไรส่งแรงบิดชวิต ตัวเราให้ขับเคลื่อนไปทางด้านหน้ามีขาอย่างเดียวแต่ไม่ได้ใช้แขน ก็ไม่สามารถที่จะพยุงทรงตัวเคลื่อนที่ไปได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากเท่าที่ควรนะครับ ไปตามกันไปยาวๆคนละรอบกันไปเลย หวังว่าจะเข้ากลางอยู่นะครับ ในความเร็วเป้าหมายของแต่ละคนครับของบรุษจะเป็น M Pace นะครับมาราธอน pace ที่จะเดินทางไปสู่ยะลาในรอบสัปดาห์หน้าครับ ไปต่อไปของมนุษย์เป็นการวิ่งกลุ่มกล้ามเนื้อหลังครับผม